สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะ เรามาถึงคิวของคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สถานการณ์การเงินการงานความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในแอปเขียวได้เลยนะจ๊ะ มาดูซิสถานการณ์นะคะของคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกค่ะ Four of Pentacles ค่ะ โอ้ Seven of Swords นะคะ โอ้ Nine of Swords Page of Pentacles Page of Swords ค่ะ Two of Wands Hierophant Magician Page of Wands ค่ะ และ Queen of Swords คนวันพุธนะ ขอเตือนนิดนึงนะคะ คุณอาจจะต้องไป สวดมนต์นั่งสมาธิ เพราะอะไรรู้ไหม คือ ถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่นะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบอึดอัดนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบ สร้างกุศลให้กับตัวเองบ้างนะคะ นะตัวเอง ช่วงนี้นะ ไปทำบุญนะคะ อาจจะแบบ ถวายน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ถวายเกี่ยวกับพวกแสงสว่างอะไรพวกเนี้ยนะคะ เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ การเงินให้ระวังในเรื่องบัญชีนะคะ นะ ให้ระวังในเรื่องโดนโกงนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องบัญชีเนอะอาจจะมีปัญหาในเรื่องสรรพากรก็ได้นะคะ เนี่ยมันลิงก์กับการงานอะการงานคุณมีความเครียด มีความเครียด มีความกังวลนะคะนะ มันมีปัญหาเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีปัญหาหรือมี เกิดเรื่องในองค์กรในที่ที่คุณทำงานอยู่นะคะนะหนทางการช่วยเหลือนะคะ สภาวะต่อไปเนี่ย คุณอาจจะดีขึ้นในเรื่องการเงินนะคะ แต่ว่าดีขึ้นเล็กน้อยไม่ได้มากมายนะ คุณอาจจะได้รับโอกาสหรือว่าการช่วยเหลือในเรื่องการเงินบ้างนะคะนะ ส่วนในเรื่องคนรักเนาะ หลายๆคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์คือ สถานการณ์ มันไม่ได้รักแบบ รักแค่เราสองคนน่ะนะ มันอาจจะ มีกรณีอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะ วันพฤหัสนี่คือแบบหนักหน่วงมากเลยนะช่วงนี้นะคะ เห็นไหม หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ดูเหมือนว่าจะห่างหายไปจากการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือห่างหายไปจากการทำบุญนะการสร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นทำนะช่วงนี้ทำนะ ขอเตือนเลยเพราะไพ่ออกมาขนาดนี้บอกได้เลยว่าคนวันพฤหัสควรจะทำค่ะนะไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician คนรอบตัวคุณหรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ยนะเป็นคนเก่งนะคุณอาจจะต้องแบบ หยิบยืมความเก่งของเขามาใช้ได้นะคะนะ ความคิดของคุณน่ะคุณกำลังมองหาโอกาสกำลังอยากจะแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีอารมณ์อินดี้ของคุณอยู่มันยังมีแบบ ความรู้สึกที่แบบอยากทำบ้างไม่อยากทำบ้างนะคะแต่คุณน่ะเป็นคนค่อนข้างเก่งเพราะเป็นคนที่ว่าถ้าคิดจะทำอะไรแล้วมันต้องทำได้และเป็นคนที่เรียนรู้ไวเพราะฉะนั้นก็เอาข้อดีมาใช้นะคะนะไพ่ปิดจบขึ้น Queen of Swords นะคะก็ให้เบาๆหน่อยในเรื่องอีโก้ของตัวเองนะคะให้เบาๆในเรื่องคำพูดให้เบาๆในเรื่อง อีโก้ในเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหยิ่งเยอะอย่าหยิ่งมากนะคะบางครั้งบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ควรหยิ่งนะคะอ่ะขอเตือนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อ่ะ ถ้า คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีที่ผ่านมาแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ไปทำบุญนะคะแล้วก็ ทำทานด้วยนะคะตามกำลังทรัพย์นะอย่าไปเบียดเบียนตัวเองนะคะเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ